สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมสืบพงศ์อมตะพระเครื่องนะครับ ผมวันนี้เป็น อี พี ที่สองนะครับ ประจำวันที่หกนะครับ เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้มาเปิดในราคานะครับ องค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะครับ พี่คู่ละ สามร้อย นะพี่นะ องค์ละ สองร้อย บาทนะครับ สององค์ สามร้อย ส่งฟรีมีปลายทางปิดองค์เดียวขออนุญาตบวกค่าส่ง ห้าสิบ บาทนะครับพี่สนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม ศูนย์ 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 สี่ เก้า นะครับ หรือแอดไลน์ โอ ยู เอ็ม เจ็ด หนึ่ง สี่ หก นะครับ หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผมวันนี้ สองร้อย บาททุกรายการนะครับ สองร้อย บาททุกรายการ สององค์ สามร้อย ส่งฟรีนะครับพี่ รายการที่หนึ่ง นะครับ รายการที่หนึ่งเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธสร้างบารมีปีหนึ่งเก้า นะครับ รายการที่หนึ่ง รายการต่อไปรายการที่สองนะครับ เป็นพระผงของขวัญปากน้ำภาษีเจริญนะครับ รายการที่สองนะครับ รายการนี้พระผงของขวัญปากน้ำนะครับ รายการที่สอง รายการต่อไปรายการที่สามเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ สวยๆเลยนะครับพี่ สองร้อย บาทเท่านั้นคู่ละสามร้อยนะครับวันนี้ รายการที่สาม รายการต่อไปนะครับ รายการที่สี่เป็นเหรียญยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะครับ รายการที่สี่ รายการต่อไปนะครับ รายการที่ห้าเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงิน จอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน รายการที่ห้า รายการต่อไปรายการที่หก รายการที่หกเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมเขมโก รายการที่หกนะครับ เหรียญโชคดีนะครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกปีสองห้าสามสอง รายการต่อไปรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดเป็นพระลอดนะครับ เป็นพระลอดรายการที่เจ็ด รายการต่อไปนะครับ รายการที่แปดเป็นพระสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยนะครับพี่ ปีหนึ่งสามองค์เล็กนะครับ รายการที่แปด รายการต่อไปรายการที่เก้าเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์พระรอดนะครับ รายการที่เก้าเลี่ยมสแตนเลสนะครับ รายการต่อไปรายการที่สิบนะครับพระขุนแผนพิมพ์ใหญ่หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองนะครับ รายการที่สิบนะครับรายการนี้ รายการต่อไปรายการที่สิบเอ็ดรายการที่สิบเอ็ดเป็นพระสมเด็จจิตรลดานะครับเลี่ยมสแตนเลส รายการที่สิบเอ็ด รายการต่อไปรายการที่สิบสองเหรียญเจริญพรบนหลวงพ่อคูณปริสุทธโธปีสามหกนะครับ รายการที่สิบสอง รายการต่อไปรายการที่สิบสามนะครับเหรียญหลวงพ่อเขียนนะครับ เหรียญหลวงพ่อเขียนรายการที่สิบสามนะครับปีศูนย์ห้า เหรียญขวัญถุง รายการต่อไปรายการที่สิบสี่เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับเหรียญเปียกทองรายการที่สิบสี่ รายการต่อไปรายการที่สิบห้านะครับรายการที่สิบห้านะครับ ไม่ทราบที่นะครับพี่ ผมมองว่าเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับเนี่ย รายการที่สิบห้ารายการต่อไปรายการที่สิบหกนะครับเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับเหรียญจำปีท้าวเวสสุวรรณปีสี่ห้า หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีรายการที่สิบหก รายการต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะครับพระสมเด็จวัดเกตชัยโยรายการที่สิบเจ็ด รายการต่อไปรายการที่สิบแปดนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับรายการที่สิบแปด รายการต่อไปรายการที่สิบเก้านะครับเป็นพระหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่หางควงนะครับด้านหลังมียันมีจานด้วยนะครับพี่เป็นยัน รายการที่สิบเก้าเลี่ยมสแตนเลสรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบพระสมเด็จจิตรลดา เนื้อสีเขียวนะพี่นะ รายการที่ยี่สิบ รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเหรียญหลวงปู่ผางนะครับวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับปีหนึ่งสองนี่สภาพสึกผ่านการใช้เลยนะพี่นะนี่ครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสองพระซุ้มกอกำแพงเพชร รายการที่ยี่สิบสองนะครับรายการนี้พระซุ้มกอกำแพงเพชร รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสามรายการที่ยี่สิบสามเหรียญหลวงปู่ดูวัดสแกปีสามหนึ่ง รายการที่ยี่สิบสามนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบสี่ รายการที่ยี่สิบสี่เหรียญรอห้าจุฬาลงกรณ์นะครับด้านหลังทรงช้างปราบห่อนะครับ รายการที่ยี่สิบสี่ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบห้าเหรียญหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับรายการที่ยี่สิบห้า รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะครับเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารโลนะครับรายการที่ยี่สิบหก รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดรายการที่ยี่สิบเจ็ดเป็นพระคงลำพูนนะครับรายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดเหรียญอาหลวงพ่อกันนะครับปีสองห้าสองห้านะครับรายการที่ยี่สิบแปดรศสองศูนย์ศูนย์นะครับ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้าเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพสองสี่แปดสอง รายการที่ยี่สิบเก้า รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบรายการที่สามสิบเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปีหนึ่งเจ็ดนะครับ รายการที่สามสิบ รายการต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับเป็นพระสมเด็จปกโพนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับ รายการที่สามสิบเอ็ด รายการต่อไปรายการที่สามสิบสองพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับรายการที่สามสิบสอง รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบสามนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อมงคลนะครับ เหรียญหลวงพ่อมงคลนะครับผมจังหวัดหนองคายรายการที่สามสิบสามไม่ทราบปีนะครับ รายการต่อไปรายการที่สามสิบสี่เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับรายการที่สามสิบสี่ปีหนึ่งเจ็ด รายการต่อไปรายการที่สามสิบห้า รายการที่สามสิบห้าเหรียญสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับด้านหลังเป็นพระพุทธชินราชรายการที่สามสิบห้า รายการต่อไปรายการที่สามสิบหกเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำปีสองห้าสองหนึ่งนะครับรายการที่สามสิบหก รายการต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะครับเป็นพระขุนแผนพิมพ์เล็กหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองนะครับ รายการที่สามสิบเจ็ด รายการต่อไปรายการที่สามสิบแปดพระปิดตาจัมโบ้สองหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ รายการที่สามสิบแปดนะครับรายการนี้ รายการต่อไปรายการที่สามสิบเก้าพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับรายการที่สามสิบเก้า รายการต่อไปรายการที่สี่สิบนะครับรายการที่สี่สิบนะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่จีนนะครับรายการที่สี่สิบ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะครับหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับรายการที่สี่สิบเอ็ดด้านหลังตอกศูนย์ห้านะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบสอง รายการที่สี่สิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อเนนบุญมีนะครับผมรายการที่สี่สิบสองนะครับรายการนี้ จังหวัดเพชรบุรีปีหนึ่งสามนะครับ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบสามเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารโล รุ่นสี่นะครับผม อาจารย์ฟั่นอาจารย์โลรุ่นสี่ปีศูนย์แปดรายการที่สี่สิบสาม รายการต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะครับเหรียญอาพระเจ้าตากสินมหาราช รายการที่สี่สิบสี่นะครับ ปีหนึ่งแปด รายการต่อไปรายการที่สี่สิบห้า รายการที่สี่สิบห้าอันนี้เป็นเหรียญอ่าหลวงพ่อเดิมนะครับ รายการที่สี่สิบห้าไม่ทราบปีนะครับ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบหก รายการที่สี่สิบหกหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับปีศูนย์หก รายการต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ด เหรียญพระยศเศรษฐีนะครับรายการที่สี่สิบเจ็ด พระทุ่งเศรษฐีนะครับปีสองห้าสองสาม รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบแปด รายการที่สี่สิบแปดเหรียญหล่อหลวงปู่จันทร์นะครับรายการที่สี่สิบแปด รายการต่อไปรายการที่สี่สิบเก้ารายการที่สี่สิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา รายการที่สี่สิบเก้า รายการต่อไปรายการที่ห้าสิบนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธ ปีสองห้าสามเจ็ดนะครับเสาห้านะครับคูณพันล้านนะครับรายการที่ห้าสิบ รายการต่อไปรายการที่ห้าสิบเอ็ดเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยนะครับ รายการที่ห้าสิบเอ็ดนะครับรายการนี้นะครับผมหลวงพ่อน้อยนะครับผมรายการสุดท้ายนะครับพี่วันนี้ห้าสิบเอ็ดรายการนะครับผมสองร้อยบาททุกรายการคู่ละสามร้อยนะครับพี่สององค์สามร้อยนะครับองค์เดียวสองร้อยส่งฟรีมีปลายทางนะครับผมพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง แปด สาม ศูนย์ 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 สี่ เก้าหรือแอดไลน์นะครับ โอ ยู เอ็ม เจ็ด หนึ่ง สี่ หก นะครับหรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้กับผมด้วยนะครับและเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับของใหม่ๆราคาถูกๆสวยๆแบบนี้ทุกวันเลยนะครับพี่พี่ๆท่านใดรับชมตอนทานข้าวขอให้ทานให้อร่อยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมก่อนนอนขอให้นอนหลับฝันดีสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับขอบพระคุณครับ